เมื่อสักครู่ก็ได้ถามไปนะว่า ข้อดีข้อเสียระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน อันไหน ดียังไงอันไหนเสียยังไงก็มีหลายคอมเมนต์ก็บอกมาครับว่า มันมีข้อแตกต่าง หลายอย่างเหมือนกันคืออย่างมุดเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันคือมัน จะทันใจการดูแลรักษาง่ายประมาณนี้แล้วก็ แข็งแรง ส่วนเกียร์ออโต้ก็เน้นความสะดวกสบาย แต่ว่าการดูแลรักษาก็ยุ่งยากหน่อย แล้วก็ความคงทนก็สู้เกียร์ธรรมดาไม่ได้ ที่ผมจะบอกคือ ถ้าเอาข้อดีของทั้งสองอย่าง มาผสมกัน มันก็จะได้ออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง คือที่จะพูดคือ ฟอร์ด เกียร์ฟอร์ด ใช้หลักการนี้คือเขาคงจะไปตรวจสอบถามว่ามันแตกต่างตรงไหน ต่างคนก็นั่นดีตรงนี้นี่ดีงี้ เกียร์ออโต้ไม่ปวดขา แต่ว่าไอ้เกียร์ธรรมดาปวดขาแต่ว่าทันใจ การออกตัวอะไรอย่างนี้เขาก็เลยดึงมา แล้วก็เป็นที่มาของ เกียร์ฟอร์ดเฟียสต้า จะให้ดูกัน ออโต้ ของฟอร์ดเฟียสต้า ก็ดูเผินๆก็เหมือนกับเกียร์ออโต้ทั่วไป มี คันเกียร์ คันเกียร์บอกตำแหน่ง แต่ ชุดคลัตช์ อันนี้ฮะชุดเฟืองนะชุดคลัตช์ไม่มีเป็นชุดเฟืองมีก้ามปู เหมือนเกียร์ธรรมดา ชุดคลัตช์ เหมือนเกียร์ธรรมดา แล้วถามว่าแล้วเหยียบคลัตช์ยังไง เหยียบคลัตช์ยังไงคือมันจะมีอันนี้คือมอเตอร์เป็น step มอเตอร์ มีหมด4ตัว อันนี้ชุดนี้ จะควบคุมการ เข้าเกียร์ ไอ้2ตัวนี้ จะควบคุมคือ การกดคลัตช์ชุดคลัตช์เนี่ยมันจะมี ลูกปืน มีบ่าลูกปืน แต่ที่ปัญหาก็คือ มัน เป็นคลัตช์2ชั้น นี่1ชั้น โอ้หนักมาก นี่อีก1ชั้น นี่หนึ่งชั้น และฝั่งนี้อีก1ชั้น เป็น2ชั้น การดูแลรักษาน้ำมันเกียร์ไม่ใช่ ATF เป็นน้ำมันเกียร์ธรรมดา AT ธรรมดา MT ธรรมดาทั่วไป คลัตช์ก็เหมือนคลัตช์เกียร์ธรรมดาทั่วไป แต่การขับขี่การควบคุม เป็นเกียร์ออโต้ คือใช้หลักการใช้มอเตอร์ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า TCM กล่องควบคุมมันเป็นตัวควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ ปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือคงก็เหมือนคลัตช์เกียร์ธรรมดาแล้วปัญหาที่เจอชุดเฟืองตัดไปเลยไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ปัญหาคือชุดนี้ คลัตช์หมดคลัตช์ไหม้คลัตช์ลื่นอย่างนี้ที่ว่าเกียร์ธรรมดานะ นี่ปัญหา จะเป็นชุดนี้ ระบบไฟที่จะเป็นหลักคือสองชุดนี้ซึ่งอยู่ด้านนอกเกียร์ด้านในเกียร์จะไม่มีอะไรถ้าดูแลน้ำมันเกียร์ดีๆนะครับ ไม่สกปรกถ้าจะไม่มีความเสียหายเลยเหมือนเกียร์ธรรมดาทั่วไป อันนี้ผมก็รื้อมันดูความเรียบร้อยก็คือว่ามันมีรอย มีเศษเหล็กมีเสียงอะไรคือเข้าแล้วหลุดเข้าหลุดแล้วก็ดูว่าคือเหมือนเข้าเกียร์แล้วหลุดอ่ะ แต่จริงๆแล้วคือไอ้มอเตอร์มันดีดกลับก็ละคลัตช์ก็สั่งจับชุดกาปูลงมาไอ้เกียร์อย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับเกียร์หลุด ก็เลยแต่ว่าเพื่อความชัวร์แล้วก็รื้อก่อนไหนก็รื้อไปแล้วรื้อดูเรียบร้อย เดี๋ยวไม่เจออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบ แล้วก็มันปวดตับคือว่าไอ้ซีลเนี่ย ไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าเกิดซีลหน้าเกียร์มันรั่วทำไง ต้องผ่าเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ น้ำตาจะไหล แล้วก็นี่ นะให้ดูชุดก้ามปูชุดคลัตช์มันครับชุดนี่กด นะมีสองชั้น หลักการก็คือ ตัวนี้มันจะเป็น อะไรเป็นมอเตอร์เข้าไปปั่นนะ ก็ จะปั่นให้ดูนะครับ เนี่ยแล้วก็จะบีบ ขยับไปด้วยมอเตอร์จะหมุน หมุนไปดัน ในกาฟูนี่ยกขึ้นมา จะยกขึ้นมา จะดันลงไปเรื่อย แต่มอเตอร์หมุนไว้กว่านั้น นะ คือมันทำงานจืดเดียวอ่ะ จืดเดียวนี่ยกขึ้นละก็กดคลัตช์นี่แหละท่านก็จากพอจากว่าเข้าเกียร์ไอ้ตัวนี้มอเตอร์นี่ก็ดีดเกียร์ขึ้นเข้าปุ๊บแล้วก็ละดึงเนี่ยละไว้ว่า ดีดกลับ ที่จะเสียนี้ ชุดนี้ แล้วนั่น ชุดนี้ ปกติเราเปลี่ยนคลัตช์ธรรมดาก็ชุดหนึ่งก็มีอยู่ 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่ใช้ครับ อันนี้มันสองชั้นมีสองชั้น ไม่ต้องสืบนะครับ คิดว่าหลักหมื่นอ่ะแต่คือรู้หมื่น 30,000 กว่าชุดนี้ชุดเดียว โอ้โหคือว่าถ้ารถมือสองฟอร์ดเฟียสต้ารุ่นนี้ใส่จะเกินเลยล่ะ พวกขายทิ้งไม่ถึงเปลี่ยนคลัตช์ทิ้ง30,000 กว่า มอไซค์คันนึง ซึ่งก็ เป็นข้อมูลไป แต่ถามว่าเสียยากไหมเสียยาก เสียยากแต่ถ้าได้เสียก็ชุดนี้ เตรียมเงินหยอดปุกไว้30,000 ขึ้น ค่าอะไรต่างหาก หนักก็หนัก แล้วแต่ถามว่าเปลี่ยนซีลตัวอะไร เปลี่ยนซีลตัวละหมื่น ซีลเท่าไหร่ ซีล400ค่าแรง 9,000 กว่า โอ้โหดูครับรื้ออย่างนี้นะครับ พูดถึงจะเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้หรือซีลตัวนี้รื้ออย่างนี้นะครับ ชิ้นนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบ อันนี้ คือการผสมผสานระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา ที่จะบอกคือที่การผสมผสานมัน ความทนทานเป็นเกียร์ธรรมดานี่เกียร์ธรรมดาความทนทาน ความสะดวกสบายเป็นเกียร์ออโต้นี่ชุดออโต้ แน่นอนแน่นอน เป็นเกียร์ออโต้ที่ผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันคันแพ้ผมคัด อุตส่าห์หนีเกียร์ธรรมดามาเจออีก น้ำตาจะไหล ก็AK ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบชุดนี้เพราะมันไม่มีอะไรเช็คแล้วจะมีเฟืองบิดอยู่ตัวนึง ชุดเกียร์3นี่เปล่าเลยเดี๋ยว อาจจะ มันเหมือนเข้าไม่สุดแต่เหมือนจะรูดๆ เดี๋ยวแต่งหน่อยแต่งหน่อย ชุดไหนชุดนี้ชุดไหน รู้มั้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่าหมดละ ก็ ไม่มีกองเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้ตัวเดียวที่ไม่มีกอง ไม่ต้องหากองเกียร์นะครับไม่มีกอง เป็นเกียร์ออโต้ตัวเดียวที่ไม่มีกองและเติมน้ำมันเกียร์ ธรรมดาคือน้ำมันเครื่องเรานี่แหละใส่ได้สบายเลย30,000 กว่าสุดที่ <laughs> น่าสงสาร โอ้โหให้ฟรีไม่เอาเลยรุ่นนี้ เอายุเอาแต่วางเครื่องใหม่เครื่องนี้ไม่เอา ตาจะไหล ทำไปได้ โอเคฝันดีครับ ฝันผวาแน่คนขับฟอร์ด